สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้เราจะพาทุกท่านมา ลองใช้นะครับ หม้อต้ม กาแฟ นะครับซึ่งเรา ถอยมาใหม่ฮะถอยมาใหม่นะครับยังไม่เคย ทดลองใช้ดูนะครับ อุปกรณ์ก็มีเตา มีน้ำมีกาต้มมีแผ่นกรองนะครับ แล้วก็ ตัวบด กาแฟนะครับ อันนี้ตัวบดกาแฟนะครับ อันนี้เราก็จะได้กาแฟสดๆนะครับ และ กาแฟครับนี่คือกาแฟ เม็ดกาแฟนะครับที่คั่วมาแล้วนะครับสั่งซื้อตามท้องตลาดได้ทั่วไปนะครับ อันนี้เราจะไม่บอกยี่ห้อนะฮะ แค่นี้ครับ เราเอากาแฟนะครับเม็ดกาแฟนะครับใส่ในนี้นะครับเทลงไปเลยนะครับ แล้วเราก็ปิดนะฮะ ปิดแล้วก็หมุน นะครับ เอาตัวหมุนใส่นะครับ แล้วก็หมุนบดกาแฟฮะ ไปเรื่อยๆนะครับจนกาแฟ อ่าหมดเรียบร้อยติ้งจะเป็นเช่นไรนะฮะ นี่ครับท่านผู้ชม กาแฟบดเป็นผงแล้วนะครับ เราก็ มาเติมน้ำใส่หม้อนะครับ เอาสัก เข้มข้นหน่อยนะครับ อ่า ครึ่งหม้อ ขั้นตอนที่ต่อไปครับเอา ที่กรองกาแฟนะครับใส่ลงไปนะครับเป็นชุดของมัน กาแฟที่เราบดนะครับ เทลงไป ชืบ โอ้โห เยอะไปครับ กาแฟที่เราบดเยอะไปครับ เทล้นเลย กาแฟที่เราบดครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ใช้แผ่นกรอง ใช้แผ่นกรองนะครับ โอ้เหนียวเหลือเกิน นะครับหนึ่งแผ่น ครับแผ่นกรอง ก็ใส่ตัวนี้ กรองตรงนี้นะครับใส่ตรงนี้ มันไม่ค่อยติดนะฮะ ก็แตะน้ำนิดๆ แตะน้ำนิดหน่อยนะ แบะลงไป แล้วก็ ปิด ปิดให้แน่นนะครับ เมื่อปิดแน่นแล้ว ปิดเตาเลยครับ ตั้งเตา ตั้งเตาเสร็จแล้วนะครับก็จุดเลย อันนี้เพื่อให้รู้ว่า เราบดจริงกาแฟ กาแฟสดจริงครับ
อ้าว ช่วงเวลาที่เรารอกาแฟ
นะครับ
เดือดนะครับน้ำกาแฟเดือดนะครับ เรามาฟังเพลงนะครับของน้องคนหนึ่งนะครับ
เริ่มต้นแล้วครับ
เพิ่งเปิดเจอใน YouTube นะครับ น้องร้องเพลงน่ารักมากนะครับ แล้วก็เป็น เพลงชีวิตของน้องนะครับ นั่นก็คือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองนะครับ มาฟังเพลง หอบฝันมาหลังฮ้านดูกันครับ
เด็กต ดำดำก็ดุดมสามจบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พ่อกับน้องที่ยังลำบากออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮัก ได้มีที่พึ่งที่พั
ก็มาเตรียม
ก มีชีวิตดีกว่านี้
ซื้อกาแฟนะครับ
ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจังพับเก็บวุฒิมสามอย่างนำเสียงใจที่
เริ่มร้อนแล้วนะครับ
มี บอกกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ สักสุดเก็บผ้าเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลังหัน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมา ส่ง
เดี๋ยวช่วง
ให้ได้พบพ่อ
รอกาแฟ
กับพ่อผู้หัวหน้า
ร้อนและเดือดนะครับ ฟังเพลง
แห่งดีใจ
น้องอุ๋งอิ๋งไปเพราะๆเลยนะครับ
พอยืนงง
ใครเป็นแฟนคลับของน้องหลาก็
พอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอร้องได้บ่
เข้าไปติดตามกันได้นะครับที่ เพจของน้องหรือว่าไปติดตามใน YouTube
ตอบไปพอได้
นะครับ ช่อง
อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างสาม
สาวน้อย วงดนตรีสาวน้อยเพชรลำเพลิน
บ่คิด ว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี
ประมาณนี้
เอฟ ซี นำเขา
ตอนนี้ ยังไม่มานะครับ กาแฟต้มยังไม่ขึ้นนะ น้ำยังไม่เดือดนะครับยังไม่เดือด ตอนนี้เราก็ทานกาแฟกันสดๆร้อนเลย
หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลังหัน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมา
อันนี้ก็ซื้อมาใหม่นะครับก็บอกรู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ
ส่ง ให้ได้พบพ่อ
เขาบอกว่าให้
กับพ่อผู้หัวหน้าวง
น้ำมันออกจากนี้ก่อน
แห่งดีใจ
น้ำยังไม่ขึ้นมาเลยครับตอนนี้
พอยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นทักอีลาพอลำพอร้องได้บ่
กาแฟยังไม่ขึ้นนะครับ
ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่ บ่เก่งคือล้างถ้วยล้างสาม
อันนี้เป็นชุดกาแฟปิกนิกนะครับสามารถ
บ่คิด ว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตา
พกไปได้ ที่นะครับ
ดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเชื่อม
ปกติเป็นคนไม่ ดื่มกาแฟแต่
ี
อยากซื้อมาดูว่ามันเป็นเยี่ยงไรนะครับ
เอ ฟซี นำเขา
เลยมารีวิวให้ดูนะครับ
กราบลงตักลุงป้า
อันนี้ก็เป็นตัวบดกาแฟนะครับ
ให้ซอยเชียร์หลานสา
หมุนปุ๊บมันก็จะลงมาตรงนี้กดมา
ว ผู้หอบฝัน มาหลังฮ้าน
ชุดนี้นะครับไม่ถึงพันนะครับแต่แพงหน่อยก็คือกาแฟครับ เราก็ไม่รู้ว่าเดือดหรือไม่เดือดนะครับ
เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมฟังเพลงจบแล้วนะครับเพลงเพราะๆของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ
เออ
ผมก็เพิ่งเปิดได้เจอ
รอมาชมแล้วนะครับชมจนจบเลยนะครับ
นะครับเราเข้าไปดูนะครับใน YouTube
ยังไม่มาอีกครับยังไม่มา
ปรากฏว่าน้อง
รอแล้วรอเล่าว่าเมื่อไหร่จะขึ้นมา
มาอยู่กับ วงดนตรี หมอรำ คณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับยังไม่ถึงปี น้องสร้างบ้าน หลังละสามล้านได้ โอ้สุดยอดครับน้องคนนี้ นะครับสงสัยจะกลายเป็น เอฟ ซี ของน้องแล้วล่ะ
อ่าเริ่มเดือดแล้วครับ ได้ยินเสียงไหมครับ
ครับตอนนี
เดี๋ยว้มาดูนะครับกาแฟจะพุ่งมายังไงมาแล้ว
หม้อต้มกาแฟของเรานะครับก็จะเริ่มเดือดแล้วนะครับท่านผู้ชม
ดูครับดูครับท่านผู้ชมดูครับ
เราก็ต้มมาประมาณสิบนาทีแล้ว
กาแฟจะมายังไงครับดูนะครับ
นะครับฟังเพลงน้องไปจบไปหนึ่งเพลง
มาแล้วครับกาแฟไหลมาแล้วเห็นไหมครับท่านผู้ชม
นะครับก็ยังไม่เดือดนะครับ อ่าตอนนี้เริ่มเดือดแล้วนะครับเริ่มเดือดแล้วนะครับน้ำก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ
หอมมากครับหอมกาแฟสดมาก
น้ำก็จะมาประมาณนี้ อันนี้คือน้ำกาแฟนะครับที่เราบดที่เราใส่ใน
นี่นะครับ เขาก็จะไหลผ่านเครื่องกรองของเรามาเรื่อยๆ
ช่องข้างล่างนะครับเมื่อเรา ต้มแล้วนะครับเขาก็จะผ่าน น้ำกรองขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับพอ น้ำขึ้นมาใกล้จะหมดนะครับเราก็ปิดแก๊ส
เมื่อไหลอย่างนี้นะครับ เราก็ปิดปิดแก๊สนะครับ
ปิดเตาของเรานะครับ
ความร้อนก็ดันขึ้นมา
เราก็จะได้กาแฟสดที่ มีกลิ่นหอมมากๆนะครับ
ถ้ามี
กาแฟสดกลิ่นหอมมากเลยนะครับ
อากาศแบบนี้แสดงว่าน้ำข้างล่างหมดแล้ว
อันนี้ก็คิดว่าประหยัด
นะครับน้ำข้างล่างหมด
นะ ประหยัด มากกว่าไป
เราก็จะได้กาแฟสด
ซื้อตาม
เข้มข้นเลยนะครับ
ร้านกาแฟนะครับ ยังไงแล้วก็ลอง
เพื่อนๆก็ลองไปหา
ไปหาซื้อมาลองดูนะครับว่า
ดูได้นะครับหา search ดูได้นะครับ ซื้อได้ใน Lazada Shopee นะครับ
มันจะ เป็นอย่างที่
ถ้ากาแฟเราคั่วเองก็จะยิ่งจะดี
ผมรีวิวหรือเปล่านะครับ
นะครับ
ผมแรกๆก็กลัวเหมือนกันนะกลัวมันจะระเบิดนะครับน้ำจะออกมาในช่องทางไหน
น้ำจาก หม้อข้างล่างนะครับ มันจะถูกดันขึ้นมาดันพร้อมกับน้ำกาแฟที่มันขึ้นมานะครับ
นะครับ สรุปแล้วเราก็ได้กาแฟสดนะครับ เป็นกาแฟสดจริงๆนะครับ เราก็จะ เท ลงแก้วนะครับ
นะครับ แล้วก็
ลองชิมรส
รินใส่แก้วเลยนะครับ
รสกาแฟดูว่าจะเป็นเช่นไรเนาะ
หรือใครจะไปทำเป็นกาแฟเย็นก็ได้นะครับ
นะครับ เราก็จะได้สองแก้วพอดีนะครับ
ไปร้อนไปหน่อย
กาแฟสองแก้วพอดีพอดีเลย
หนึ่งแก้วครับ
นะฮะ รสชาติ
อันนี้อีกหนึ่งแก้วครับ
อืมเดี๋ยวจะบอกอีกครั้งหนึ่งว่ารสชาติเป็นเช่นไรนะครับ ขอบคุณนะครับที่ทุกท่านติดตามนะครับ ตอนนี้ก็ไม่รู้จะหาอะไรมารีวิวให้ท่านผู้
พอเขาเย็นตัวลงนะครับ เราค่อยมาเก็บล้างนะ
ชม เอฟ ซี ได้ชมนะครับ
เปิดตอนนี้มันยังไม่ได้ครับมันร้อนอยู่
ไว้คราวหน้านะครับ พบกันใหม่นะครับ หากว่าเรามีผลิตภัณฑ์อะไรที่มาก็
ครับเป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมอันนี้ก็คือ
จะมารีวิวให้กับ
เอามาใหม่นะครับยังไม่เคยใช้
ทุกท่านนะครับได้ชมกันนะครับ
รีวิวให้ดูว่าเขาใช้กันยังไงนะครับ
เพื่อคลายเครียดนะครับ เพื่อคลายเครียดในวันหยุด
เราก็จะได้ กาแฟ
วันประจำหยุดประจำสัปดาห์นะครับ
สด
วันอาทิตย์นะครับ
จริงๆที่เราทำกับมือเองนะครับ
หอมกลิ่นกาแฟนะครับ ขอขอบคุณท่านนะครับที่รับชมนะครับ
ราคาถูกกว่าที่เราไปซื้อตามร้านต่างๆก็
ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
เพื่อนๆก็หาซื้อมาทดลองใช้ดูเนาะ วันนี้ก็ จบไว้เพียงแค่นี้ ขอบคุณครับ